สวัสดีค่ะพี่น้องป่องป่ายสุขุสุขคนมือนีต้าวหยองยกคนเด่นนะคะเพิ่นกำลังซ้อมเพลงเต้ยใหม่พี่น้องค่ะ ปกติ
ได้ไหม ได้ไหม
ปกติเพิ่นเต้ยเพลงอ่า บุญบั้งไฟเดือนหกนะคะมือนี้เพิ่นสิเต้ยเพลงอ่า ยาหยี ยาหยียาหยีใจเกินร้อยนะ
ไม่ใช่
<laughs> ยาหยีมันเป็นผู้ใดมันก็ดังคักแท้
เสียงถึงไหม
ถึงถึง
มั่นใจไหม
อ่ะ
มันไม่
ยังไม่ได้นอนด้วยแหละ
ถ้าได้นอนน่าจะได้
ได้ เราฟังมันมีเสียงอันนั้นด้วย
ม่วนอยู่ได้อยู่ ทำไมรอบแรกถึง
ฮะ
ทำไมรอบแรกถึง
ไม่รู้รอบแรกมันตื่นเต้นละ
เราได้ทางได้ใช่ไหม
รอบแรกได้
รอบสองล่ะ
ดึงไมค์ออก
เริ่มเริ่มนิดนิดเริ่มเริ่มนิดนิดแต่ถ้าหนูร้องเสียงดังเอาเสียงสูงต้องดึงไมค์ออก
มันมีคนอยากเห็นหน้าตากล้องค่ะ เห็นปะ
เห็น
เห็น <laughs> อ๋อ
ต้องทายเล่นไพ่เดี๋ยวมันจะเห็น
สวัสดีนะคะ ทุกคนที่ดูช่องตุ๊บตับไก่ทองอยู่นะคะ ตอนนี้ข้าวเบื้องต้าวหยองพี่น้องค่ะร้องเพลงอ่ายาหยีทีนี้ก็ติดบาวายังเล่นเป๊ะเลยเด้อ
บอติดไม่แกลงแล้วเจ้าของเพลงลงแล้ว
เหรอ
สวยขยี้ใจสาวเมืองนางบายลูกดี สมกะใส่เขินเขินสาวสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่นเจ้าสิยิงลูกดิน ก็บ่ได้ทิ้ง ก็บุญใดใด สวดสม วงเอวเว้ยอารังงานสาง ทำที สนองวาสนา ของอายนี่นา ได้ไหมคนดีสิมีบุญ บ่นอชาตินี้สิได้บายสี สู่ขวัญรับงาน หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยา
มาถ่ายใกล้แท้ อยากคนมาเห็น
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสอง ส่งของพี่หน่อยน้องคิดซะว่าเอาบุญ
เรียนขี้มาบัดนี้
น้องกอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ ได้ไหม
พี่เจมาคุม่ด้วยนะคะงานนี้
พี จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี
เอ็ดเอ็ดเฮ้ยเอ๊ะ
จะเรียน ซื้อบัตรมาเท่าไหร่นี่ ซื้อบัตรมาเท่าไหร่พี่พี่ ครับครับอาชุบชะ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 
แปดห้อง เขาจะบอกเป็นแปดห้อง พัดไปเนี่ย
แต่งหน้าสวยมากเลยอ่ะ
ยังยังยัง จริงเหรอ
ครับครับนี่
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
กล้องสั่นนะครับเพราะว่าตากล้องเต้น
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดสว่าเอาบุญ หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
เออ
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี
อะ
มือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดสว่าเอาบุญ ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนดี
ครับครับ
ยุติการเป็นแม่ไม้มาเป็นยา รักไม่ยอดยายี
เอ๊ กำลังใจล้นหลามมาก
เอ็นอาร์ล่าลอยมา ไม่ก็บุญหนึ่งเดือนหก
กำลังใจล้นหลามมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฮะ
ฟ้ามันเปิดแผ่นซีดีไหม
ม่วนใด
ฮะ
ม่วนใด
มันอัลบั้มที่หนึ่ง
<laughs>
ถ้าฟังจากไหนนี่
ต่อไป
เราฟังจากไหน
ชื่อ
ต่อไปค่ะเป็นเพลงเตือนของตุ๊บตามค่ะน้ำตาเมียซาอุนะคะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้า
ไปลอง
ตุ๊บตามร้องน้ำตาเมียซาอุนะคะ
อาวาสพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกนามนะครับ
คิดมา
พร้อมด้วยกับเสียงพี่น้องแฟนหมอลำชาวบ้าน
อุราช้ำหนัก
หัวรักไม่เคยส่งเร็
สนามพี่น้อง ชาวศิลปินพี่น้องมหาสารคามอัน
ว
กินดอกกระเจียววะ
เป็นที่รักยิ่งของระเบียบวาทศิลป์นะ
ยูสา
นี่เด็กอยู่ในเต็นท์แม่
ครับ
แต่งหน้าให้หน่อยสิ
แม่ลงอุ้ย
<laughs>
แต่คนมาเป็นเหรอเจ้าของกับนั่งเต้นบักดูน
พี่น้องครับอาจารย์และตอนนี้เดินทางมา
แล้วทุ่มตรงอ่ะหัวก็เลย
ไม่ได้เหรอ
แล้วนะครับ
แต่งให้เราหน่อยสิ
จริงเหรออุ้ยตัวเองก็แต่งหน้าสวยค่ะ
สวยอยู่แต่ว่าอยากแบบอยากสวยแบบใหม่ไงอยากสวยแบบบีไง
<laughs> อย่ามาสวยแบบนู้น
เราสวยแบบแปลกๆมาหลายวันแล้วไง <laughs> นี่ค่ะแม่
<laughs> อย่าสวยแบบพี่เลย
นะครับ
ทางร้านเราเอ่อทางหลังเวทีเราก็มีเอ่อข้าวไข่เจียวข้าวผัดแล้วก็ผัดมาม่านะคะ เอออันคนออกมาคนออกมาอุดหนุนได้บ่นี่
ได้
ได้ค่ะแต่ว่าต้องรอประมาณเอ่อ นับไปเลยชั่วโมงหนึ่งนะคะ
บอค่ะคนนอกไม่ให้ก่อนซุ่มซังอยู่ในวงจ้ะ
เอาเฮ้ยเป็นก็เป็นสั้น
เอาก็เฮ็ดให้เพิ่นก่อนแล้วเนาะเพิ่นมาแต่ไก่แหม่เจ้าของอยู่กับหนีอยู่แหม่กินยามใดก็ได้เด้ล่ะ
<laughs> โอ้ย ตายกินน้ำใดก็ได้พะนะให้มันอยากแห้งๆก็จะไม่ได้กินดอกเนาะบางทรง
บ่แล้วก็ขายคนนอกก่อนละเนาะซุมเงินแซ่เอาไว้ที่หลังเงินสดน่ะเอาเงินสดก่อน
<laughs> ให้มันบ่ยุติธรรมให้
ยุติธรรมสุดๆแล้วเนี่ย
ลำซ้ำครับพี่น้องค่ะนี่กิจการเพลินนะคะ นี่หอดสแกนซะอย่างเลยพี่น้อง อ่ะพี่น้องอันหิวข้าวครับมาบุกหลังเวทีเลยเด้อพี่น้องค่ะ
ไม่ต้องไปซื้อทางนาก็ได้ค่ะร้านก็มีขาย
เออเราไปเรื่องหนาจะเพิ่นว่าหลังเวทีมีร้านนะคะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะคะเมื่อนั้นคือบ่เปิดแต่คือหยุดสองมื้อจ้ะนะเมื่อนั้น
อันสงกรานต์เนาะหยุดให้เล็กๆเล็กๆ
อ๋อสงกรานต์กันเลยแบบโอ้เลิศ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 
นี่เลย พ่อเมียนดอก
มันหัวหนาวคือบ่หยุดจ้ะนะ
เจ้าของร้านเมา
เอาหัวหนาวคือบ่หยุดจ้ะนะ <laughs> เออเขามันเป็นงานของเขาเนาะต้องไปมอบความสุขทุกๆเทศกาลเออ
อะไรคะ
อย่าหยุดห้ามหยุดห้ามรา ช่วงพักก็ยังพักเท่เดียว
คุณลูกค้าจะเอาอะไรคะ
อันนั้นฮิโนกินะคะ สวัสดีค่ะเอาพี่น้องฝากไว้สมีสกอนนะคลิปนี้เนาะพี่น้องค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ